คุณเคยอิจฉาในความรักของคนอื่นไหม
ที่รัก ผมมีธุระด่วนอะ เดี๋ยวผมโอนให้คุณหมื่นนึง ถ้าคุณเหงาก็ชวนเพื่อนคุณไปเที่ยวแล้วกันนะ ผมไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายค่ะ มิว เอางี้ไหม ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราไปเที่ยวผับกัน เอาสิ
เพื่อนสนิทฉันก็กำลังคบกับแฟนอยู่ แต่ทำไม เขาดูเป็นอิสระจัง
แป๊บนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล มิว นี่มันจะหกโมงกว่าแล้วนะ รีบกลับบ้านได้แล้ว
ฉันยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ เนี่ย หวานชวนเที่ยวผับต่ออ่ะ ฉันไปนะ
ไม่ได้ ถ้ามิวไป เจจะไปตามมิวกลับ แค่นี้แหละ
โอเค คือเจเขาไม่ให้ฉันไปอ่ะ ไว้รอบหน้านะ
แต่ฉันมักจะถูกตามอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หวานก็จะสามารถใส่ชุดที่เขาชอบได้ หวาน ทางนี้ หวาน ชุดแกสวยจังเลยอ่ะ ซื้อที่ไหนหรอ
ชุดเนี้ยเหรอ แฟนฉันซื้อให้อ่ะ ถ้าแกชอบ แกก็ลองบอกเจซื้อให้สิ
มิว ชุดที่หวานใส่อ่ะ มันไม่ค่อยเหมาะมิวเท่าไหร่หรอกนะ อีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยมิดชิดด้วยอ่ะ มิวใส่ชุดนี้อ่ะน่ารักดีจะตาย เนอะ
แต่ฉันว่ามันเชยอ่ะ เออหวาน ฉัน ไม่ได้สั่งอะไรเผื่อเลยอ่ะ แกอยากกินอะไรแกสั่งเลยนะ
อ๋ออืม สั่งอะไรไหมคะ
คุณสั่งเลย
โทษนะคะ
แต่เวลาฉันจะใส่ชุดอะไร ฉันก็ต้องคอยถามความคิดเห็นเขาเสมอ โอเค ยังไงก็ส่ง location มาเลยนะ จ้ะ
มิวจะไปไหน
วันนี้วันเกิดเพื่อนอ่ะฉันว่าจะไปสักหน่อย
แล้ว วันเกิดเพื่อนคนนี้อ่ะ ผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
ผู้หญิงอ่ะ
เหรอ ไม่ให้ไป เอาจริงๆนะมิวก็แค่ส่งของขวัญไปก็พอแล้วจะเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายสุดท้ายที่งานก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอยู่ดีแล้วอีกอย่างนึงนะโทรมาเวลาเนี้ย มันใช่เรื่องดีเหรอ
เจคิดว่าทุกคนไม่ดีสิ เจหัดเป็นเหมือนแฟนหวานบ้างได้ปะ ถึงเราจะคบกันน่ะก็ต้องให้อิสระกันบ้างอ่ะ
ไม่ต้องมาเถียงเลย ไม่ให้ไปก็คือไม่ให้ไป แล้วไม่ต้องมาโกรธด้วยเพราะมันไม่ได้มีผลอะไร ไปอาบน้ำนอนแล้วแล้วไปดึกมากแล้วเดี๋ยวเจตามไป
นอกจากนี้แล้ว เขายังกีดกันฉัน ไม่ยอมให้ฉันเข้าสังคมอีก ฉันคิดตลอดเวลา ว่าการที่ให้อิสระแฟน นั่นเป็นความรักที่ฉันต้องการ จนกระทั่ง หวานเกิดอะไรขึ้นน่ะ เข้ามาก่อน เป็นไรอ่ะ นั่งก่อนมา
เดี๋ยวเจไปเอาน้ำมาให้หวานก่อนนะ
แกเป็นไรอ่ะไหนเล่าสิ
คือฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปที่ไหนแล้ว ฉันก็เลยมาหาแกที่นี่ ยอดเขาเลิกกับฉันแล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะเขาก็ดีกับแกไม่ใช่หรอ
ดีที่ไหนกันน่ะ ที่แกเห็นน่ะเขาแค่แกล้งทำเฉยๆ เขาให้เงินฉัน เพราะไม่อยากให้ฉันไปวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของเขาอ่ะ ฉันอิจฉาแกมากเลยนะมิว ที่แกมีแฟนแบบเจอ่ะ
ทำไมอ่ะ แกยังได้อิสระนะ ฉันไม่เคยได้เลยอ่ะ
ฉันต่างหากล่ะ ที่ควรอิจฉาแก ที่เจ๊เขาไม่ให้แกกลับบ้านดึกๆไม่ให้แต่งตัวโป๊ ไม่ให้ไปเที่ยวผับกับฉัน ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ไปกับแก เขาเป็นห่วงแกยังไงล่ะ เขากลัวแกไม่มีความปลอดภัยอ่ะ ส่วนยอดอ่ะ เขาไม่เคยสนใจฉันเลยอ่ะ ว่าฉันจะไปเที่ยวที่ไหน หรือกลับบ้านดึกแค่ไหนอ่ะ ที่เขาทำไปทั้งหมดอ่ะ เพราะเขากลัวเขาขายหน้า เราสองคนอ่ะ เหมือนคนรักกันที่ไหนล่ะ ต่างคนก็แค่ต่างทำหน้าที่ของตัวเองอ่ะ
ใจเย็นๆนะแก
ใจเย็นก่อนนะ กินน้ำก่อนสิ อันที่จริงแล้วอ่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่หรอกนะ ถ้าหากว่าผู้ชายคนไหน ที่ไม่ทำตัวงี่เง่ากับแฟน ก็อาจจะเดาๆได้เลยว่าเขาอาจจะไม่ได้รักจริงๆและที่ผู้ชายเขาทำแบบนั้นไปเนี่ย ก็เพราะว่าเขาอยากดูแล อยากทนุถนอม อยากรักษาแฟนเขาไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ก็เท่านี้เอง
เอาจริงๆไม่ให้อิสระก็ไม่เป็นไร ที่จริงแล้วสิ่งที่ฉันต้องการ คือขอแค่คุณรักฉันคนเดียวก็พอ
ไม่เป็นไรนะแก